ว้าวสวัสดีครับทุกคน ซึ่งวันนี้เนี่ยทุกคนได้เห็นหน้าพี่หมาเนี่ยคงจะรู้กันอีกแล้วใช่ไหมฮะว่าเราเนี่ยมีวิธีการรับโค้ดหรือว่าการแจกโค้ดในกิจกรรม รับ skin ฟรีตามภาพพื้นหลังนะฮะนี่คือ skin มาลอด skin ระดับ legend นั่นเองฮะซึ่งไม่ได้มีเพียงแค่ skin นี้ skin เดียวนะฮะทุกคน ซึ่งยังมี skin legend อีกมากมายแล้วก็ skin ระดับอื่นอีกนะฮะพี่ต้องบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยมีการแจก skin เนี่ยทั้งหมด 5 skin ไปด้วยกันนะฮะทุกคนขอแค่ทุกคนดูคลิปนี้ให้จบเนี่ยแล้วก็เตรียมตัวรับโค้ดได้เลยสำหรับกิจกรรมแรกนะฮะในการรับ skin ฟรีๆซึ่งได้มาจากโค้ดเนี่ยพี่ต้องขอบอกเลยว่าให้เราเข้ามาที่หน้ากิจกรรมนะฮะทุกคนแล้วก็เลื่อนมาหาคำว่าชมการถ่ายทอดสด AWC 2021 นะฮะรับไอเทมฟรีเห็นป่ะทุกคน แล้วก็เลื่อนมาที่คำว่าแลกไอเทมนะฮะแล้วมาดูที่ด้านขวานะฮะคือเราจะต้องเอาเหรียญเนี่ย3เหรียญเพื่อที่จะไปแลก skin ฟรีซึ่ง skin ฟรีเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ย1 2เอ้ย1ตัว 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัว 4 ตัว 5 ตัวด้วยกันนะทุกคนซึ่งจากคลิปที่แล้วเนี่ยพี่ได้บอกแล้วใช่ไหมเราก็สามารถเอาโค้ดนี้ได้นะฮะเดี๋ยวพี่แปะโค้ดให้โป๊ะเห็นปะทุกคนเดี๋ยวพี่พูดให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะโค้ดก็คือ BNRC ZBZ A6 W T 9V ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยพี่ได้แจกโค้ดนี้ไปแล้วใช่ไหม ในกิจกรรมต่อไปนะฮะเราเลื่อนลงมาข้างล่างเราจะเห็นคำว่าชมการถ่ายทอดสด AWC 2021 รับไอเทมฟรีนะฮะให้เรากดปุ่มคลิกไปทันทีเลยเพราะว่าพี่เนี่ยกลายเป็นปักคลิปป๊อปครับ <laughs> พี่ปักคลิปป๊อปค่ะทุกคน <laughs> พอเราเข้ามาที่หน้านี้แล้วเนี่ยรอให้ตัวเกมมันโหลดนะฮะซึ่งกิจกรรมแจก skin ฟรีเนี่ยไม่ใช่หน้าหลังที่เราใส่ใจจากคลิปที่แล้วนะฮะแต่พี่แนะนำให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาดูคลิปจากการแข่งขัน AWC 2021 เนี่ยในเว็บนี้หรือว่าเข้ามาดูตามไอ้วิธีการแนะนำของพี่นะเพราะว่าเวลาเราเข้ากดมาดูเนี่ยพอเรากดรับชมปุ๊บเดี๋ยวขอปิด พอเรากดรับชมใช่ไหมฮะทุกคนมันจะมีข้างล่างมุมขวาล่างเนี่ยนับถอยหลังอยู่ทั้งหมดเนี่ย5นาทีพอครบ5นาทีเนี่ยเราก็สามารถรับ skin ฟรีโดย เอาง่ายๆนะฮะเราจะได้รับคะแนนเนี่ยเพื่อลุ้นรับ skin ฟรีเอาเหรียญเนี่ยไปแลกแต่ถ้าใครเนี่ยไม่ได้สนใจกิจกรรมนี้จริงๆเนี่ยมันยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะฮะพี่มั่นใจเลยว่ามันมีบางคนเนี่ยกดข้ามคลิปพี่อย่างแน่นอนตามรูปแรกนะฮะมีการบอกไว้อย่างชัดเจนนะฮะว่าในวันที่18กรกฎาคมนี้เนี่ย เวลา 4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะฮะคือ 16 นาฬิกาเนี่ยเป็นรอบ grand final ใช่ไหมทุกคนจะมีการแข่งขันระหว่าง d t e c Talon กับทีมม็อบของไอ Chinese Taipei หรือว่าน่าจะเป็นไต้หวันอะไรแบบนี้แหละทุกคน ซึ่งในแต่ละเกมเนี่ยจะมีการแจกโค้ดและแน่นอนฮะพี่แนะนำให้ทุกคนเนี่ยกดติดตามช่องพี่ไว้เพราะว่าจากรอบที่แล้วเนี่ยการแข่งขันเนี่ยพี่ก็ได้นำคลิปโค้ดเนี่ยมาฝากกันใช่ไหมและวันนี้พรุ่งนี้หรือว่าชาติหน้าเนี่ยพี่ก็จะไปนั่งดูคลิปโค้ดเหมือนเดิมนะทุกคน แล้วพี่จะก๊อปลิงก์หรือว่าก๊อปไอ้โค้ดพวกนี้เนี่ยมาแจกน้องๆทุกคนอย่างแน่นอนนะฮะดังนั้นเนี่ยกดติดตามแล้วก็กดคอมเมนต์แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยกดแจ้งเตือนไว้เป็นทั้งหมดด้วยนะฮะเพื่อที่จะรับโค้ดทันกว่าคนอื่นเขาเพราะว่าโค้ดเนี่ยบางโค้ดมีจำกัดโดยเฉพาะ skin ฟรีนะทุกคนมีจำกัดนะฮะพี่ต้องขอบอกเลยนะฮะว่าคลิปนี้เนี่ยพี่จะไม่แนะนำว่า มีวิธีการรับ skin ฟรีเนี่ยอีก 4 skin ฟรีแบบถาวรเลย ซึ่งเมื่อกี้เราแนะนำไปแล้ว 1 ใช่ไหมเราไปแนะนำทีละลำดับเลยดีกว่านะฮะทุกคน มาที่กิจกรรมแรกนะฮะก็คือเกมที่1เนี่ยเราจะได้รับโค้ดเพื่อแลกคัมภีร์ขั้นสูง 5 ชิ้น เกมที่2เนี่ยเราจะได้รับบัตรกันดาวน์ลดเนี่ยสำหรับ MVP ฝ่ายแพ้นะทุกคนก็คือ 1 ชิ้น ต่อไปเนี่ยเกมที่3เนี่ยเราจะได้ตราอัญเชิญ skin ฮะทุกคนเป็นตราอัญเชิญ skin ระดับ heroic แต่ว่ามี skin ไหนบ้างเดี๋ยวพี่คอยไปบอกหลังคลิปนะฮะและต่อไปเนี่ยเกมที่4นะทุกคนจะเป็นตราอัญเชิญ skin อีกแล้วนะซึ่งต้องขอบอกนะฮะถ้าเราได้โค้ด2โค้ดนี้นะเราได้ตราอัญเชิญ skin ไปแล้ว2 skin ด้วยกันในระดับ heroic นะฮะต่อไปเนี่ยในเกมที่5เนี่ยต้องบอกเลยว่าเราได้บัตรการดาวน์โหลดอีกแล้วนะสำหรับ MVP ฝ่ายแพ้ซึ่งมีความสำคัญใน patch ปัจจุบันมากนะฮะเพราะว่าใน patch ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถได้รับ skin ฟรีอย่างน้องอาต้ากันได้ด้วยนะ ถ้าใครยังไม่ได้ทีอาตาต้าทุกคนนะต่อไปเนี่ยในเกมที่6เนี่ยเราได้รับคัมภีร์ขั้นสูงถึง 5 ชิ้นนะฮะทุกคนเพียงวันนี้วันเดียวเราได้ไปแล้ว10 ชิ้นเนี่ยป่ะทุกคนพี่ต้องขอบอกเราสามารถนำไปสุ่มในกิจกรรมใหม่ได้ด้วยนะสำหรับคัมภีร์ขั้นสูงเนี่ยเกมที่ 7 เนี่ยมีอีโมจิเซลิก้าอีหยังวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว อีหยังอ่ะอีหยังอ่ะทุกคนทั้งหมดเนี่ย30 วันก็คือเอาไปใช้ฟรีๆ1เดือนเลยเพื่อไปกวนตีนเพื่อนในเกมนะฮะไม่เพียงแค่นี้นะฮะทุกคนยังมีข้อจำกัดเพิ่มเติมอีกนะฮะว่าถ้าเราชวนเพื่อนมาดูหรือว่าดูในรอบ grand final ในวันอาทิตย์วันที่ 18 นี้ หลังเวลา 4 โมงเย็นเป็นต้นไปเนี่ยเมื่อครบ 50,000 คนดูครบทั้ง 3 ช่องทางนะฮะก็จะมีช่องทางแรกก็ที่พี่แนะนำแบบแนะนำที่สุดก็คือเข้ามาดูในเกม ROV แล้วพี่แนะนำไว้แล้วต้นคลิปนะทุกคนย้อนไปดูกันเอาเองนะให้เข้ามาดูตามวิธีนี้นะทุกคนมันจะมีโอกาสได้รับ skin หรือว่ากดเข้าโค้ดง่ายกว่าคนอื่นเขาแค่ก๊อปแล้วก็ไปวางอะแค่นั้น แต่ถ้าทุกคนไม่อยากรอหรือว่าไม่อยากมานั่งดูเดี๋ยวก็ติดตามไว้ก็ได้นะฮะเดี๋ยวพี่จะเป็นคนก๊อปโค้ดมาให้โอเคไหมแล้วแน่นอนฮะพี่ลงโค้ดเร็วอย่างแน่นอนไม่ต้องเป็นห่วง ต่อไปเนี่ยโค้ดแรกนะฮะสำหรับ 50,000 คนดูเนี่ยจะมีการแจกอยู่ 2 อย่างก็คืออย่างแรกก็คือ บัตรกันดาวน์รถนะฮะสำหรับ MVP ฝ่ายแพ้ 1 ใบอีกเหมือนเดิม อีกอย่างนี่คือเอฟเฟกต์กล่องเสี่ยงทายเอฟเฟกต์1ชิ้น ซึ่งอาจจะเป็นเอฟเฟกต์ถาวรก็ได้นะทุกคน ต่อไปเนี่ยพอครบ 100,000 คนดูใช่ไหมเราจะได้รับบัตรกันดาวอีก 1 ชิ้น แล้วก็ได้รับตราอัญเชิญท่าเต้นแห่งเงาฮะทุกคน ซึ่งตราอัญเชิญท่าเต้นแห่งเงาเนี่ยพี่มั่นใจว่าหลายคนเนี่ยอยากได้อย่างแน่นอนฮะ1ชิ้นไปใช้กันเลย ต่อไปเนี่ยพอครบ 150,000 คนดูเนี่ยเราจะได้อีก1 skin ฮะคือ skin heroic นะฮะก็คือเป็นตราอัญเชิญนั่นเองฮะทุกคน แล้วก็สุดท้ายเนี่ยพอครบ 200,000 คนดูเราจะได้ตราอัญเชิญ skin ระดับ Legend นะฮะซึ่งพี่ขอบอกเลยว่าระดับ Legend เนี่ยมีทั้งหมด 6 skin ให้เราเลือกและเป็น skin ที่ถือว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะฮะซึ่งถ้าใครดูคลิปนี้จบเนี่ยพี่ต้องขอบอกเลยว่าเราได้รับ skin เนี่ยทั้งหมดเนี่ย5 skin ฟรีๆเลยเว้ยทุกคนขอแค่ดูให้จบ ต่อไปเนี่ยเราไปดูกันดีกว่านะฮะว่ามี skin อะไรบ้างให้เราเลือก สำหรับโค้ดในการแจก skin เนี่ยตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นน้องมาลอดนะฮะเป็น skin ระดับ legend เลยต้องขอบอกเลยว่า skin นี้เนี่ยสวยมากแล้วก็พูดได้คำเดียวว่ามีเอฟเฟกต์อย่างแน่นอนฮะโอ้โหดูดาบดีดาบแม่งโคตรใหญ่ใหญ่กว่าหัวหมาอีก <laughs> เดี๋ยวให้พี่ให้ดูนะฮะทุกคนว่าเป็น legend จริงๆไงปะเป็น skin ระดับ legend ไม่เพียงแค่นี้นะฮะทุกคนโอ้ยังมี skin legend ระดับ legend อีกหนึ่งตัวนะฮะก็คือน้องไวโอเลตไม่ใช่ <laughs> น้องแวนของเรานั่นเองฮะมีชื่อ skin ว่า Disciple of Science นะฮะหรือว่านักวิทยาศาสตร์ของเรานั่นเองฮะแต่ซึ่งพี่บอกเลยนะฮะว่าในระดับ skin ที่ควรกดรับมากที่สุดก็คือน้องวอลไฮหรือว่าน้องแวนของเรานั่นเองนะฮะเพราะว่า skin นี้เนี่ยมันนานๆมันจะมาขายนะและพี่ขอบอกเลยว่า skin เนี่ยโคตรที่จะ rare เลยอะทุกคน ว้าว นี่คือ skin ที่ 3 นะฮะระดับ legend ของเรานั่นเองก็คือ skin ของเรียวมะ มีชื่อ skin ว่าบัตเทิร์ดหรือว่าบัตเทิร์ดเราทุกคน <laughs> บัตเทิร์ดนะฮะทุกคนซึ่ง skin นี้นะพี่ต้องขอบอกว่าสวยมากและเมื่อก่อนเนี่ยพี่ซื้อมาในราคา 510 คูปองเลยแต่ตอนนี้แม่งแจกเฉย <laughs> โอ้โห ทุกคน skin อีกหนึ่ง skin ก็คือ skin ลิปโป้ skin นี้นะครับเป็นระดับ legend เหมือนกันมีเอฟเฟกต์เหมือนกันนะฮะทุกท่าทางที่เราฟาดไปเนี่ยจะมีน้ำเกิดขึ้นมานะเพราะว่ามันเป็น skin ในการตกเบ็ดนั่นเองครับทุกคน <laughs> ดูดิยังมีปลาดิ้นเป็นมีชีวิตอยู่เลยทุกคนดูดิแม่งปลาอย่างดิ้นอยู่เลยปลาอะไรว่าปลาสวายปะอะ <laughs> ว้าว skin นี้ก็ถือว่าสวยนะฮะแล้วก็ดองบอกเลยว่า skin เนี้ยโคตรจะเซ็กซี่เลย ก็คือ skin เตี่ยวเซียนของเรานะฮะ Summer Goddess นั่นเองฮะทุกคน skin นี้ก็เป็นหนึ่ง skin นะฮะที่เราสามารถกดเลือกรับได้จากโค้ด skin legend นะฮะโดยฉะนั้นมาดูคลิปนี้กันเยอะๆแล้วก็คอมเมนต์แชร์ไปให้เพื่อนด้วย ไม่มีเพียงแค่นี้นะฮะทุกคนเดี๋ยวพี่จะขึ้นภาพให้ว่ามันมี skin อีกเยอะนะฮะโป้เห็นปะนี่คืออีกหลาย skin นะฮะที่เราสามารถกดรับได้ก็คือมีเอาง่ายๆนะฮะมีทาร่ามีวูคองมีน้องเตี่ยวเซียนอีกหนึ่ง skin มีมอโอ้โห skin แบบอย่างเยอะทุกคนไม่มีเพียงแค่นี้นะยังมีอีกนะฮะนี่ทุกคนสำหรับโค้ดระดับ heroic นะพี่ต้องขอบอกเลยว่ามี skin เนี่ยแม่งโคตรจะเยอะในเกมที่3นะโค้ดในเกมที่3นะก็ขึ้นเห็นชัดเจนนะฮะโอ้โหเยอะมากเลยทุกคนมีมูราดมีไออิลูเมียแล้วก็ในเกมที่4ก็มีโค้ดอีกโอ้โหพี่ต้องขอบอกเลยว่าถ้าให้พี่บอกในเกมนี้เนี่ยหรือว่าในคลิปนี้เนี่ยว่ามีโค้ด skin ไหนบ้างเนี่ยยาวอย่างแน่นอนนะทุกคนเพราะว่ามี skin โคตรเยอะนะฮะโดยฉะนั้นกดติดตามแล้วก็กด subscribe แล้วก็กดแจ้งเตือนไว้นะฮะถ้าให้พี่แนะนำเนี่ยโดยฉะนั้นที่สำคัญเนี่ยกดคอมเมนต์ไว้ให้พี่ด้วยนะฮะคอมเมนต์กันเยอะๆเดี๋ยวพี่จะเอาโค้ดเนี่ย skin ฟรีมาแจกแล้วก็จากคลิปที่แล้วเนี่ยเราก็จะแจกโค้ด skin ฟรี3 skin ใช่ไหมก็คือ skin ของ <laughs> ลืม skin ระดับอะไรนะระดับ epic 1 skin แล้วก็ระดับ heroic อีก2 skin ใช่ไหมซึ่งเดี๋ยวพี่ขอแจกเป็นในคลิปหน้านะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยลงคลิปเกือบไม่ทันแล้วเพราะว่าข้อมูลข่าวสารในการรับ skin ฟรีเนี่ยมีเยอะมากสำหรับเดือนกรกฎาคมนะกดติดตามกันไว้เพราะว่าคลิปหน้ายังมีโค้ด skin ฟรีอีกนะฮะทุกคนเดี๋ยวเรามาแจกโค้ด skin ฟรีนะกดติดตามกันไว้นะฮะวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับบ๊ายบายฮะจบจบ